หลงมามองบน สงครามส้มแดง ก่อนจะเสพกันโปรดกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ ซ้ายมือเธอคือช่อพรรณิกาวานิชอดีตดีว่ารายการแถวหน้าของ Voice ที วี เมื่อ สิบ ปีก่อน ศูนย์รวมแห่งการปล่อยของของบรรดาสตรีนิยม ที่ใครเลยจะคิดว่าบัดนี้เธอเธอเหล่านั้นได้กลายมาเป็นสมบัติอันล้ำค่าสังคมการเมือง ไม่ว่าจะเป็นเฉดไหน ตั้งแต่นางแบกเฉดแดงจัด ไปจนถึงส้มขมขื่นคาใจของใครบางคนอย่างช่อพรรณิกา หลงมามองบนเคยใช้เวลากับการเสพรายการดีว่า Voice ที วี แล้วตั้งคำถามกับตัวเองสำหรับผู้ก่อตั้งสื่อสำนักนี้ตลอด เก้า ปีของการขาดทุนกว่า สองพัน ล้าน และมันคุ้มค่าสักแค่ไหน ต่อต่อบรรดาทรัพยากรบุคคลทางการเมืองระดับแถวหน้า ไม่ว่าจะเป็นสิโรจน์คล้ามไพบูลย์ อรรถกิจแสวงสุขใบตองแห้ง บลาบลา แต่เรากำลังจะพูดถึงดีว่ารายการที่ผลิตอินฟลูเอนเซอร์มากมายนับสิบกระนั้นก็ไม่มีใครน่าจดจำเท่ากับสองตัวแม่อย่างแบกศรีคำผกากับช่อพรรณิกาวานิชผู้ที่มีความโดดเด่นครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นแบบเฉพาะตัวหรือองค์รวม โดยเฉพาะรายการดีว่านั้นแบกศรีคำผกาน่าจะเป็นผู้บุกเบิกมาก่อน ช่อพรรณิกาน่าจะถูกเชิญมาสมทบ และยังไม่ถึงกับฉายแววข้ามรุ่นเช่นเวลานี้ เพราะหลังจากเป็นโฆษกพรรคอนาคตใหม่ และตามมาด้วยการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตทว่ากลับกลายเป็นฆ่าเธอไม่เคยตาย ล่าสุดประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคสงครามข่าวสารกลายเป็นกระแสเดือดของภาวะผู้นำพลันทันทีนั้นใครเลยจะคิดว่าอดีตเจ้าของร่วมผู้ก่อตั้ง Voice ที วี ที่กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน ขณะที่ลูกจ้างของเธอคนนั้นกลับกลายมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง ตัวเลือกน้อยแต่โคตรจะเข้มข้น เพราะทุกคนล้วนแต่เป็นคู่ชกของนายกโดยทั้งสิ้น ใครจะคิดว่าอดีตดีว่าช่อคำผกา วันนั้นในอดีตจะกลายมาเป็นนางหัวหมูทะลวงฟัน ฟันยับในทุกท่าทั้งฝ่ายแบกและฝ่ายรับของนายกแพทองธารที่สุดกรีดร้องออกมาเป็น ไม่มีใครมีวุฒิภาวะเท่ากับแม่เธอแล้ว หล่อนมัน Sister Beautiful จริงๆ และแล้วลงมามองบนก็ค้นพบความจริงสำหรับ สองพัน กว่าล้านที่หมดไปกับ Voice ที วี สิ่งที่ได้รับสำหรับผู้ก่อตั้ง คือ อินฟลูเอนเซอร์พรรณิกาคนนั้น แต่มันจะดีกว่าสักแค่ไหน ถ้าระหว่าง เก้า ปีที่ผ่านมา พวกเขาจะใช้ Voice ที วี บ่มเพาะแพทองธารให้เฉิดฉายเป็นดีว่าทางการเมือง เมื่อย้อนไปในรายการแนวนี้ของ Diva Voice ที วี ที่ประกาศตัวเองต่อความเฟียสมั่นอวังกาศเฉกเช่นนั้นถึงกับมีคำกล่าวว่า ฉันนี่แหละผู้มาก่อนการ ทว่าน่าเสียดายยิ่งนัก ที่มันไม่ได้ถูกใช้ไปกับผู้ร่วมก่อตั้งสำนักข่าวแห่งนั้นเลย สองพัน กว่าล้านที่เป็นเสมือนสนามทดลองของต้นแบบแห่งการเป็นนักการเมืองแถวหน้าวันนี้ โดยเฉพาะณพรมแดนเสรีของสตรีทางการเมืองที่ Voice ส่งประกวดอย่างไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นภัคมล หนุนอนันต์ อดีตนักข่าวและลูกจ้าง Voice ที วี ที่ใครเลยจะนึกว่าวันหนึ่งหล่อนคนนี้จะลุกขึ้นมาอภิปรายวุฒิภาวะของผู้นำ ซึ่งเป็นน้องสาวร่วมบิดาของอดีตนายเก่า และใครเลยจะนึกว่าบริษัทที่แบกความขาดทุนกว่า สองพัน ล้านอย่าง Voice ที วี จะมีคุณูปการไม่ต่างจากซอฟต์พาวเวอร์ลับๆสำหรับบุคลากรการเมืองไทยถึงเพียงนี้ โดยเฉพาะในวันที่ภัคมล หนุนอนันต์ลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ด้วยสารสาไหรในคำพิพากษถึงความพร่องขาดในวุฒิภาวะและตรรกะการสื่อสารทางการเมืองอย่างแท้ทรู จนถึงขั้นไม่อาจไว้วางใจได้ นี่แค่สองคนจากแวดวงการเมืองสตรี ซึ่งเคยเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงของ Voice ที วี แต่วันนี้ทั้งช่อและลิซ่าที่อยู่ทั้งในและนอกสภา กลับกลายเป็นเหมือนหนามยอกอกของนายกรัฐมนตรี อย่างที่กิกกี้และแบกสีไม่อาจจะรับมือไหวหากว่านายกจะไม่มีต้นทุนใดๆมาปกป้องตนเอง เมื่อบุคคลหว่านพืชเช่นใดก็ย่อมได้ผลเช่นนั้น และไม่มีอะไรที่จะย้อนกลับไปได้อีก เว้นเสียแต่ Carpe Diem ฉวยเวลา ซึ่งช่อพรรณิกาและลิซ่าภัคมลก็ทำมันอย่างเต็มแม็กซ์ตอนที่พวกเธออยู่ในค่ายสื่อแห่งนี้ ซึ่งจะไม่มีวันหวนกลับมาอีก แม้แต่ผู้ร่วมก่อตั้ง ซึ่งเธอไม่ได้ฉวยเวลา Carpe Diem มันไว้ใดๆนั้น เพราะที่นี่คือสำนักตักกศิลาแห่งวิถีการเมืองยุคใหม่ บวกกับเมล็ดพันธุ์อันแข็งกล้าบนปัจจัยที่ส่งเสริม ติดปีกให้ช่อพรรณิกา อีกลิซ่าภัคมลให้กลายเป็นศัตรูการเมืองหรือเหมือนเสี้ยนตำเท้า ขอแจ้งให้ทราบว่านี่ไม่ใช่พล็อตเรื่องใหม่ในซีรีส์ Netflix อย่างสงครามส่งด่วน แต่เป็นโปรเจกต์ใหม่ในภาคการเมืองและมีชื่อว่า สงครามแดงส้ม The Mass Political War สองศูนย์สองห้า
โปรดกดซับสไครบ์
และหาชมได้ที่นี่หลงมามองบน